สวัสดีครับท่านผู้ชมครับวันนี้คณะ นักท่องเที่ยวทัวร์ทางไทย จากกรุงเทพมหานครนะครับท่านผู้ฟังที่ติดตามรับฟัง สถานีวิทยุจุฬาลงกรณ์ มหาวิทยาลัยนะครับมาเที่ยวกับทัวร์ทางไทยนะครับวันนี้ เรามาหาบังดอกไม้นะครับที่บ่อเจ็ดลูกนะครับเดี๋ยวเราจะลงเรือ ไป ชมหมู่เกาะเพตราไป ปราสาทหินพันยอดนะครับไป ชม ทะเล อันดามันนะครับตามวิถีของการท่องเที่ยวชุมชนนะครับ อ่าคนนี้ต้องดูดีดูดีๆหน่อยบังดอกไม้ อ่าอุ้มขึ้นให้ถึงเลยอุ้มขึ้นให้ถึงเลย เอาช่วยกันคนนี้ต้องพิเศษคนนี้ดูแลเป็นพิเศษ โอเค อ่านะครับ อ่าคณะทัวร์ ทางไทยเนี่ยส่วนใหญ่แล้วอ่าเป็นผู้สูงอายุ ท่านผู้ชมครับเป็นผู้สูงอายุนะครับ อ่าแต่ว่ามาเที่ยวกันแบบสนุกสนาน ติดใจนะครับมีผู้สูงอายุคู่หนึ่งสองสามีภรรยามากัน สามรอบแล้วนะครับมาเที่ยวทัวร์ทางไทยเนี่ยประทับใจชอบ ติดใจทัวร์ทางไทยมารอบนี้เป็นรอบที่สามแล้วครับท่านผู้ชมครับ